ขึ้นไหม ขึ้นไหมฮะอู้หูแมคโครเราอ่ะแมคโครเราอ่ะ
พอแล้วแมคโคร
ว้าวเริ่มดึงแล้วครับกลางสายฝนเลยพี่น้อง ต่อกันอีก
ขยับขึ้นมาอีก
อี พี สามฮะ
ขยับขึ้นมาอยู่
มาไหม อุ้ยอุ้ย อ่ะเราลงมาข้างล่างครับมา
บอยแล้วไปจอดตั้งคุณก็ได้
ตากฝนหน่อยครับ
เดี๋ยวถอยไปอีกได้อยู่บ่ ไปไปไปยืนตะพอดเล่นว่ามันติถือขามาบ่ได้
ฝนก็ยังปรอยๆอยู่แต่ไม่แรงเท่าไหร่ครับ
พ่อพ่อบวมหลังบวมล่ะ
บวมหรอพี่
ไปไป ไปไป
อันนี้ก็เสี่ยงจมเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อนี่นะพ่อ
เห็นไหม
เดี๋ยวเรายืนมา
เหมือนจะมาอยู่ดิใช่ไหม
มาอะไรเจอเรา
มาอะไรเลย
สู้มือกันสู้มือเลยกันมันลงมันลงมาได้ที่เรา
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง ทีมงานก็ยังสู้ไม่ถอย มาอยู่ครับนิดนึง อ๋อให้สัญญาณแล้วครับ โอ้ยัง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  อ๋อ ลุ้นระทึก ไปไป เฮ้ยไปไป ไปเลย ไปแล้ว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 
พ่อพ่ออย่าปล่อยปล่อยปล่อยใกล้หน้ามัน หน้ามันไหลออก จะโดดเนี่ยจะโดดเนี่ย
ฝนก็มาอีกรอบนึงแล้วครับตอนนี้ เออ ไป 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 โอ้ ไป
ไปแล้วไปแล้วไป
เอาเร่งเครื่องหน่อย โอ้อันตรายเนี่ย
เปลี่ยนประคุบจบจากไอ้เปี้ยน ประจอมเปลี่ยนไอ้เปี้ยนไอ้เปี้ยนแป๊บวน เดี๋ยวประคุบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระดิ่งลงไป แม่ก็เติมถึงไว้แม่ก็ถึง
เอาเริ่มดึงอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้ก็ เที่ยงคืน ล้มเลิกภารกิจนะครับ ไป ถ้ามันไม่ไปนี่มันก็ต้องอันนี้แหละนี่เป็นกับไอ้ อาร์มครับ มันต้องดึงอาร์มด้วยไหม ไป ขยาวหน่อยขยาวหน่อย <laughs> มันต้อง เกี่ยวอาร์มคันหนึ่งไหม เนี่ยมันไม่ไปเพราะอาร์มอ่ะ มันดึงไว้ หมุนอาร์มไหม หมุนยังไงวะบัดนี้ ไม่ขึ้นครับ วางแผนกันใหม่ครับพี่น้อง เอายังไงดี
ตอนนั้นผมก็ต้องออกผมยกให้มันลอยเลยไอ้สีหัวมา
ถ้ายกลอยได้อะมันก็โอเคแต่มันยกลอยไม่ได้ไง เนี่ย เครนมันยืนอยู่ไกล
ใช้ตีนหอดเลย อยู่ล่าง
ดึงไม่มาเพราะ อาร์มอ่ะ อาร์มมัน <laughs> น่าจะจุ่มดินไว้นะครับ โอ้มีการบอกอีกตั้งหนึ่งเอา ลองดู ต้องเขย่าหน่อยเขย่า เออ
เขย่าเขย่า
เขย่า
พอ
เอา
ไป
วาวแล้วก็ไปเอาอีกรอบหนึ่ง
ไปพุ่งไป ไป
ไป ไป ไป โกดึง นั่นไง แขนนั่นแหละปัญหาเลยครับ
ไปไปไป
เอาเร่งเครื่องเลย ไปแล้วไป
ไป
ไป ไป ไป ตายายให้อภัยแล้ว โอ้ลอยไปแล้วเด็ก แมคโครขยับมาหน้าอีก เนี่ยเกือบถึงฝั่งแล้วครับตอนนี้ ถึงแล้วแหละ เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปไป
ตายซะเนาะ
ไปแล้ว ไป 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 เฮ้ยได้อยู่เว้ย ไปต่อ ไป เมื่อกี้พักเอาแรงเอาลากต่อครับ โอ้ตายายให้อภัยแล้ว เอาลากต่อ ไปแล้วครับ มันจะยกได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แจ๋วเลยครับ ดีใจกับเท่าแก่ด้วย แต่ก็ต้องยกขึ้นเทรลเลอร์อีกนะ ยกขึ้นเทรลเลอร์อีก ถ้าไม่มีแมคโครช่วยลากไม่ขึ้นแน่นอนครับ โอ้แค่นี้ก็ สุดยอดแล้ว ยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยวทำการปลดสลิงก่อนนะครับ แหมต้องขอบคุณ <laughs> สายมุดครับ นี่ เราจะยกเข้าศูนย์เลยครับคันนี้ เอา ยกอีกครับ ยกลอยเลยทีนี้ เออ มีเสียวอ่ะ อ๋อถือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ เดี๋ยว จะมีการยกขึ้นรถเทรลเลอร์อีกนะครับไม่รู้ว่าเทรลเลอร์จะเข้ามาถึงไหม อ่ะโอเคตอนนี้ก็เหลือไว้คันหนึ่งครับเดี๋ยวเอาคันนี้ออกก่อนนะครับ ขนาดกระบะยังออกไม่ได้เลยครับ ต้องลากออกครับ ลากออกคันหนึ่งเหลือไว้คันหนึ่ง โอ้โห มา ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะครับ น่าจะพุ่งออกไปเลยมั้งเหลือไว้คันหนึ่งครับไว้ยกใส่เทรลเลอร์หรือเปล่า เรียบร้อย น่าจะต้องลากยาวเลยครับงานนี้ เอา ยังไงครับ ผิดทางหรือเปล่านี่ จมแล้วมั้งนี่ ขออภัยครับพี่น้องมืด <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันมาดันตูดหรือเปล่าเนี่ย จานกล้องรับจบ อ๋อลากถอยหลังคืน เอา อ้าว โทรศัพท์ผมเรียบร้อย ไป ไป เรียบร้อยครับ ต้องก็กู้เครนอีกครับงานนี้ ไมโครดันดัก ไมโครดันดักนะ ตูดเขาลายเด้อ
อยู่ดักอยู่ดัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตรงนั้นเลย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย หา เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ไป
เอาไป
เป๋เป๋เป๋ เรียบร้อยเป๋เป๋เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
ดันเลยครับดันมาเลยครับ
ดันเลยเอา
ดันดากยางมาเลยครับ
เออหน้ามันจะมุดไป เออได้อยู่ดิ เอา ก็เรียบร้อยครับ ดึงขึ้นเรียบร้อย เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ น่าจะปลอดภัยแล้วครับตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ยินดีกับเจ้าของรถด้วยครับผม